มีอะไร แล้วโทรมาทำไมเวลานี้ไม่มีมารยาท นี่มันหมดเวลางานแล้วนะ ถ้าอยากรู้อะไรก็รอพรุ่งนี้สิ อีกอย่างนะ ฉันก็ไม่ใช่ลูกน้องของหล่อนนะยายอีปลวก
เดี๋ยวฟังก่อนอีเวิง คือฉันแค่อยากรู้ว่าใครเป็นกรรมการที่ดูแลมูลนิธิที่เราบริจาคให้อ่ะ
ก็มีแก มีฉันแล้วก็บอสไง แต่ประธานการดำเนินงานก็คือแกไง อ๋อ ไม่สิ บอสเขาพูดลอยๆออกมาแล้วว่าจะปลดแกออกแล้วให้ฉันเป็นประธาน
เฮ้ยนี่ไม่ได้นะแกห้ามรับเด็ดขาดเลยนะ
โอ้ยอีผีบ้า ป่วยอยู่ก็ไปรักษา อย่ามาห่วงตำแหน่งให้มันมากนักเลย อีกอย่างมันก็แค่ตำแหน่งผู้ดูแลโปรเจกต์จะอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้เด็ดขาด คือเดี๋ยวฉันจะส่งอะไรไปให้แกดู คืออย่างนี้นะ ฉันอะกับคุณวัดอะไปเจอ อ๋อ อีป้า อีวังอีผี
ใจเย็นๆครับ ใจเย็น เรายังไม่มีหลักฐานอะไรด้วย ต่อให้พูดอะไรไปตอนนี้คุณโอปอเขาคงไม่ฟัง
แต่ว่าจะปล่อยมันเป็นแบบนี้หรอ
เดี๋ยวผมลองหาวิธีดู คุณไม่ต้องกังวลนะ เตรียมตัวผ่าตัดอย่างเดียวก็พอ แต่ยังมีเรื่องนึงที่ผมยังไม่แน่ใจ
เรื่องอะไรหรอ
คุณประภาส ผมไม่แน่ใจว่าเขามีส่วนรู้เห็นกับเรื่องนี้หรือเปล่า
บอสเขาพูดลอยๆออกมาแล้วว่าจะปลดแกออกแล้วให้ฉันเป็นประธาน
เฮ้ยนี่ไม่ได้นะแกห้ามรับเด็ดขาดเลยนะ
อีนี่นี่จะผ่าตัดอยู่แล้ว
รักจะตาย My Miracle ทุกคืนวันจันทร์อังคาร เวลา 20:30 น.ทางช่อง MONO29